อืม
มารีวิวต้นเดิมนะครับสองห้าหนึ่งว่าต้นที่ออกเยอะๆแล้วเนี่ย มันจะเยอะทั้งปีไหมครับ ได้ของฟรีก็ทาเยอะไปอย่างนั้นแหละ
อืมทาบ่ลองมึง
จริงๆมันไม่ต้องทาเยอะอย่างเงี้ยชีวิตจริงมันเปลืองครับ ของผมเป็นเจ้าของเองผมยังทาแค่แปลงเดียว อันนี้นี่ ได้ฟรี ได้ฟรีก็เลยมารีวิวนะจริงๆโอ้โหแพงขนาดนี้สามฝาต่อน้ำหนึ่งถังพ่นแล้วครับ
ลองดู
ต้องอะไรมากอ่ะลองรีวิวเลยนะครับผม
จะออกไหม เปลี่ยน
มันออกเยอะอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจะให้ดูว่ามันเต็มท่ออยู่ไหมครับ สองสามอาทิตย์มาดูทีนะฮะต้นพวกนี้ เริ่มออกแล้วล่ะครับได้น้ำฝนได้ได้ปุ๋ย แค่สามกระสอบเองจากสิบไร่สิบสองไร่ ถือว่าแทบจะไม่ได้ใส่ แต่พอเป็นไอนะฮะประหยัดมากนะครับเสียสิบไร่ใส่สามกระสอบนี่นะฮะเต็มหน้าใช่ไหมฝอยๆฮะเห็นไหมใกล้ๆเต็มนะเต็มหน้ามันเพิ่มเพิ่มท่อน้ำยางนะฮะน้ำหมักเราเนี่ย เพิ่มจำนวนท่อน้ำยางนะฮะแต่ถ้าเราให้อยากได้น้ำยางเยอะๆเราก็ใส่ปุ๋ยเคมีเข้าไปด้วยนะครับ สูตรตัวหน้ากับตัวหลังสูงแล้วก็ตัวกลางต่ำๆนะฮะถึงจะดีนะครับผม
ตัวนี้
นี่นะเม็ดใหญ่ดูนะฮะความเข้มข้นเนี่ย สุดยอดเลยนะฮะโอ้โหดูครับไหลแค่ชั่วโมงหนึ่งก็ครึ่งแล้วมั้งครับ
อืม
ขนาดนี้นะไหลครึ่งชั่วโมงก็จะครึ่งโป๊ะแล้ว เม็ดใหญ่ขนาดนี้สุดยอดเลยนะครับ ดูท่อมาน้ำยางเต็มท่อนะครับผมสองห้าเดิมสองห้าหนึ่งนะฮะต้นเดิม ให้ดูว่าทั้งปีนะฮะมันยังออกดีหรือไม่นะฮะเราจะให้ดูเรื่อยๆอัปเดตเรื่อยๆนะครับสองสามอาทิตย์มาอัปเดตทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ